ยักษ์กะโจนเป็นร้านอาหารธรรมชาติแท้ อร่อยอย่างรู้ที่มาตามวัตถุดิบที่มี รู้ว่ามาจากศิษย์ยักษ์กะโจนในราคาที่เป็นธรรม ทำธุรกิจเกิดจากผู้ก่อตั้ง 3 คนคืออาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรและก็หนาวเนี่ยแหละครับดำเนินงานภายใต้บริษัททำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมครับเริ่มต้นจากชาวนาก่อนมาฝึกอบรมกับอาจารย์ยักษ์เพื่อกลับไปทำนาธรรมชาติเราก็สอนเขาต่อว่าอย่าปลูกข้าวอย่างเดียวพืชผักผลไม้มันเลยมีเหลือจากการที่ปลูกเพิ่มขึ้นรวบรวมของเหลือกินจากแต่ละบ้านนี่แหละครับมาทำตลาดนัดธรรมชาติมาทำร้านอาหารธรรมชาติแท้ยักษ์กะโจนอันนี้คือบทบาทของทำธุรกิจครับ จึงเริ่มต้นตั้งแต่ฝึกอบรมคนปลูกเปลี่ยนหลักคิดคนปลูกได้วิธีทำของคนปลูกก็จะเปลี่ยนคนกินก็ต้องเข้าใจไม่ใช่พอไม่มีเดินออกมันคือการสื่อสารมาทำยังไงให้เข้าใจว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ทั้งคนปลูกและคนกินแน่นอนแหละสุขภาพดีขึ้นแน่ๆเพราะห่างไกลจากสารพิษสารเคมี ยักษ์กะโจนมีทั้งหมด4สาขานะครับเรามีแผนที่จะขยายออกมาในรูปแบบ3แบบแบบแรกคือร้านอาหารจุดขายของเราก็คืออร่อยอย่างรู้ที่มาตามวัตถุดิบที่มีราคาเนี่ยเป็นราคาที่เป็นธรรมจริงๆเมนูเพื่อสังคมอย่างหนึ่งเลยก็คือข้าวไข่เจียวผัดผักตามมีจานละแค่30 บาทเท่านั้นเองกุ้งผัดกะปิใส่ผักต่างๆเนี่ยราคาอยู่ที่150 บาทเมนูต่างๆมีให้เลือกหลากหลาย แบบที่2คือหมาดข้าวผักธรรมชาติแท้ทั้งหมดปลาประมงพื้นบ้านไม่มีฟอร์มาลีนแน่ๆแบบที่3คือห้องขนมเอาผักของลูกศิษย์ยักษ์กะโจนเนี่ยมาทำในขนมด้วยเช่นขนมปังข้าวกล้องสันปาตองนอกจากมาซื้อที่ร้านแล้วเนี่ยยังสามารถสั่งออนไลน์ได้เราจะมี LINE Official Account ของแต่ละสาขาเมื่อเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บติดต่อกับทาง LINE เราจะเรียกบริการไรเดอร์ไปส่งให้ถึงบ้านเลยครับ เราทำให้คนปลูกและคนกินเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนี้ร่วมกันได้เพราะเราเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมรายแรกของประเทศไทยที่สามารถขายหุ้นให้ประชาชนเป็นการทั่วไปได้เรายึดระบบสหกรณ์ด้วย1คน1เสียงไม่ใช่1หุ้น1เสียงเหมือนระบบธุรกิจปกติ เราต้องการแก้ปัญหาความยั่งยืนให้กับเกษตรกรเขาเนี่ยปลูกเพื่อให้พอกินก่อนแล้วยังมีรายได้ที่เป็นธรรมจากคนกินที่เราเป็นคนกลางในการรวบรวมผลผลิตเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคนปลูกหรือเกษตรกรเนี่ยจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ